สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ อยู่กับช่อง Hot Volleyball นะสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีกนะครับ สาวไทยก็แข่งขันจบไปแล้ว สอง สนาม ตอนนี้อยู่อันดับที่ แปด ของตารางนะครับ มีสิทธิ์ลุ้นเข้าสู่รอบสุดท้ายนะ ซึ่งแอดมินเอง และก็รวมไปถึงทุกคนก็อยากให้สาวไทยเนี่ยเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับ ทีนี้ในการแข่งขันเนี่ยก็จะมีอาการบาดเจ็บนะครับ มีการบอบช้ำจากการพุ่งรับบอลไม่ว่าจะเป็นตอนแข่งจริง หรือว่าตอนซ้อมนะครับผมเราจะเห็นนักกีฬาเนี่ยรับบอลกลิ้งตีลังกาหลายตลบเยอะมากนำมาซึ่งความบอบช้ำของทางร่างกายนะครับ จึงจำเป็นต้องมีเครื่องช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายนะครับ ซึ่งเครื่องนี้นะครับเป็นเครื่องที่ใช้ในการฟื้นฟูสภาพร่างกาย โดยใช้ความเย็นจัดจากไนโตรเจนเหลวนะครับผม ซึ่งผู้รับการบำบัดเนี่ยจะเข้าไปในห้องควบคุมอุณหภูมินะ แล้วก็จะมีสารดังกล่าวนี่แหละครับ ว่ากันว่าทำให้สภาพร่างกายเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ฟื้นตัวเร็วขึ้นนะครับผม ว้าว แอดมินเคยเห็นเจชนาธิปสรงกระสินธ์นะครับ ก็ใช้เครื่องนี้เช่นกัน ตอนที่เขาเนี่ยมีอาการบาดเจ็บจากการเตะฟุตบอลลีกของญี่ปุ่นนะครับ ก็รักษาจนหายเร็วขึ้น ในประเทศไทยก็มีเหมือนกันนะครับ ยังไงก็ให้สาวไทยหายไวๆแข็งแกร่ง พร้อมสู้ในสนามที่สามนะครับผม แอดมินมีบรรยากาศการฟื้นฟูสภาพร่างกายมาฝากทุกคนกัน ไปดูกันเลยครับ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.